ครับวันนี้อาจารย์จะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมพิธีเบิกทรัพย์พญานาคนะครับครั้งที่ 6 พร้อมด้วยการทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2565 นะครับวันนี้ที่เราอัดอยู่ตอนนี้นะครับเราจะเดินทางกันวันที่ 14 15 16 ตุลาคม 2565 นะครับ เราจะไปทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างบุญต่างๆนะครับตอนนี้เหลือบุญอะไรครับอาจารย์ก้อย
ตอนนี้ก็ยังเหลือ เทียนค่ะ
ครับท่านสามารถทำเทียมเสริมดวงชะตาเพื่อขอโชคขอทรัพย์กับพญานาคได้ครับนะก็จะในยันนั้นก็จะบรรจุชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับลงรวมไปในแผ่นยันนะฮะและคำขอพรด้วยที่สำคัญนะครับเพื่อไปจุดบูชาองค์พญานาคราชแต่ปีนี้เทียนเนี่ยเราจุดแล้วเราจะส่งกลับไปให้ท่านเพราะเป็นเทียนที่พิเศษกว่าทุกปีนะครับทุกปีเราจะจุดหน้างานให้จบแล้วให้หมดเลยนะครับแต่ปีนี้จะจุดและเหลือให้กับท่านไปไว้บูชาต่อที่บ้านเพื่อให้เป็นสิริมงคลเพราะอะไรเพราะว่าดาวราหูย้ายมาทับดวงเมืองนะครับตอนนี้ทับได้8เดือนแล้วเหลือเวลาอีกประมาณ10เดือนนะครับราหูคือท่อนบนของพระราหูใช่ไหม ดาวเกตคือเลข9คือพญานาคเป็นท่อนล่างของพระราหูนะครับถ้าเราทำสองสิ่งนี้ให้มารวมกันได้โดยที่ดาวยังไม่รวมกันหรือไม่เล็งกันมันก็จะเกิดโชคลาภได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อดาวราหูดวงเมืองรอนะครับราศีไหนก็โดนเพราะฉะนั้นเราเอาเทียนนี่ไปบูชาต่อนะครับเอาไปให้เกิดสิริมงคลนะครับเทียนตัวนี้จะเป็นสื่อกับเทวดาและก็เทพพรหมทั้งหลายนะครับและที่สำคัญก็สื่อขอทรัพย์พญานาคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่ออาจารย์ส่งกลับไปเนี่ย คุณก็เอาไปจุดบูชาขอพรได้นะครับ แล้วเมื่อเทียนตัวคู่นี้ไปอยู่ณที่ไหนที่ตรงนั้นก็จะสว่างไสวจะอุดมไปด้วยโชคลาภนั่นเองครับสนใจนะครับท่านละ 2,500 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้เทียนเหลือแค่5คู่เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวได้อีก5ท่านเท่านั้นนะครับตอนที่อัดนะตอนนี้เหลือ5ท่านสนใจรีบติดต่อทักมาครับแล้วบุญรายการที่2นะครับท่านสามารถร่วมบุญกฐินได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมบุญกฐินนะครับกฐินเนี่ยงานสำคัญนะครับทำไมถึงบอกสำคัญเพราะเป็นบุญใหญ่นะครับ1ปีมีแค่เพียงครั้งเดียวและเพียงแค่30วันหลังวันออกพรรษานะครับออกพรรษาวันที่30ตุลาคมนะครับจะจัดไปถึงได้ไม่เกินวันที่10พฤศจิกายนนะครับ
วันที่8วันสุดท้ายค่ะ
ออกวันที่8แล้วครับ
8พฤศจิกายนวันสุดท้ายค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่สามารถจัดกฐินได้เห็นไหมมันไม่เหมือนพระป่าจัดได้ตลอดเวลานะครับแต่ที่สำคัญรายได้พวกนี้ที่เราเอาเงินไปเข้าวัดเนี่ยก็เป็นการบำรุงทนุพระศาสนานั่นเองนะครับในการสร้างสาวรวัตถุนะครับอย่า
ค่ะ
ไปคิดเยอะบางท่านก็คิดเยอะเนาะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับยังไงวัดก็พร้อมแล้วก็จริงแต่ก็ต้องยังซ่อมแซมอยู่ดีบางวัดนะครับบางวัดก็ยังขาดอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำบุญเป็นการสะสมดวงในของตัวเราเองนะครับสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาหรือถ้าท่านเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปอาจารย์สมนาคุณด้วยเหรียญหลวงพ่อทวีปอธิวโรนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงพ่อด้านหลังเป็นรูปสุวรรณเจดีย์ พระธาตุของสุวรรณคราชนะครับที่ท่านมาเข้านิมิตหลวงพ่อให้สร้างและพร้อมด้วยพระธาตุเอามาถวายหลวงพ่อหลวงพ่อตื่นขึ้นมาเห็นอ้าวไม่ได้ฝันแล้วถ้าอย่างนี้ ก็เอาพระธาตุมาอธิษฐานจิตแล้วลอยน้ำทำการดูว่าพระธาตุนี่พระบรมธาตุแท้ไหมถ้าแท้ก็ให้วนเวียนขวา นะฮะ แล้วก็วนครับแล้วก็ไอที่ฐานอีกทีถ้าแท้ก็ให้วนเวียนซ้ายอ้าววนได้หลวงพ่อจึงมั่นใจนะเพราะในนิมิตนั้นท่านพญาสุวรรณคราชนะศรีสุวรรณคราชนะครับ ท่านก็ยังบอกวิธีการวางเสาเข็ม แบบโบราณแบบพระธาตุพนมเลยนะครับโอ้โหพูดแล้วขนลุกครับท่านได้ยินทุกอย่างครับ ใครหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจรู้จักพ่อศรีสุวรรณดีนะครับส่วนมากจะรู้จักพ่อศรีสุโธพ่อศรีสุวรรณคือพญานาคที่รักษาพระธาตุเชิงชุมนะครับเอาหลังไปดันพระธาตุเชิงชุมรู้จักไหมที่สกลนครเพื่อไม่ให้ทรุดไม่ให้ล้มนะครับท่านเอากายเนื้อไปดันไว้ส่วนท่านก็ถอดจิตไปในที่ต่างๆนะครับท่านเป็นเทพนะครับใครบอกว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานเข้าใจผิดครับท่านเป็นเทพนะครับแล้วท่านเหล่านี้เข้าเขตโสดาบันหมดแล้วนะครับคำว่าเขตโสดาบันแล้วมีใครบ้างเท่าที่รู้คือพญามุจลินพญานันตนาคราชพ่อศรีโตนาคราชพ่อศรีสุวรรณนาคราชนะครับแต่พญานันตนาคราชนี้จะเป็นพระเจ้าองค์ถัดไปอีก2องค์ข้างหน้านะครับอาจารย์บอกเลยนะครับ บอกก่อนนะครับท่านเกินโสดาไปถึงไหนแล้วครับ เป็นพระโพธิสัตว์ไปแล้วนะครับนะเพราะพญานาคเหล่านี้เชื่อว่า
ค่ะ
บุญมีจริงบาปมีจริงครับ
ค่ะก็สำหรับท่านใดที่ไม่สามารถที่จะร่วมเดินทางไปพิธีเบิกทรัพย์พญานาคและทอดกฐินกับอาจารย์สองคนได้นะคะก็แนะนำให้ทำเทียนเสริมดวงชะตาของตัวท่านเองนะคะคู่ละ 2,500 บาทเทียนนี้เหลือเพียง5คู่เท่านั้นนะคะ
ขอย้ำเหลือเพียง
5 คู่เท่านั้นเมื่อเสร็จพิธีเราจะจัดส่งไปให้ท่านทั่วประเทศนะคะโดยทางขนส่งไปรษณีย์นั่นเองนะคะบุญที่2ก็คือกฐินค่ะ
5 คู่
สามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาท่านใดมีกำลังเยอะหน่อยก็จะไม่เป็นเจ้าภาพท่านละ 1,000 บาทก็ได้ค่ะอาจารย์พงศกรสมนาคุณเหรียญพระธาตุสุวรรณเจดีย์ให้1เหรียญจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะเมื่อเสร็จพิธีนะคะ เราอยากจะร่วมบุญอะไรก็ได้ตามกำลังทรัพย์ที่เรามีไม่เบียดเบียนตัวนะคะอาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรยินดีเป็นสะพานบุญให้ในทุกๆบุญค่ะ
ครับท้ายนี้เราขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่นะครับหลังออกพรรษานี้ไปให้รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าครับแล้วก็ให้มีแต่ความสุขอยู่เย็นเป็นสุขเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาและพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศีลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันพุธที่ 12 ตุลาคม 2565 ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอบนี้เรามีดาวอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างนะจะเฮงปังดังปุริเย่ไม่ไปตามดูกันได้เลยครับ
ก่อนจะดูรอบนี้นะคะกลับไปดูรอบที่แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ 10 อาจารย์พงศกรนะคะให้กลุ่มดาวเด่นไว้ 7 ตัวนะคะ 528 1436 ค่ะ
6ครับผมกลุ่มดาว7ดวงนี้เข้าเป็นที่เรียบร้อยก็คือเลิกบน611และเลิกล่างนะครับเลิกล่างปกติ36นะครับส่วนเลิกล่าง74ในหลักแสนหมื่นไม่เข้านะครับอาจารย์บอกว่าสูตรนี้อาจารย์จะเน้นไปที่3ตัวเลิกบนนะครับ แต่ถ้ามาเลิกล่างก็จะไปเน้นอยู่ตรงนี้แต่มันก็มีแอบเข้า ไอ้เลขล่างแบบของฝั่งไทยด้วยนะฮะก็เอาไว้เป็นแนวทางในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเรามาดูในรอบนี้กันเลยดีกว่านะครับงวดวันที่12ตุลาคม2565จากการคำนวณดวงดาวดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบของนาซาการเคลื่อนย้ายดวงดาวนะครับทำการสมผุดพิกัดดวงดาวและเวลาและสถานที่และประเทศลาวนะกองสลากลาวที่ประเทศลาวกำลังหมุนอยู่ณเวลานั้นนะครับจึงได้กลุ่มดาวเด่นดังต่อไปนี้ครับดวงที่1คือดาวพระฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
ครับดาวพระราหูครับ
เลข8ค่ะ
พระอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
อังคารครับ
เลข3ค่ะ
ดาวพระเสาร์ครับ
เลข7ค่ะ
ดูผังประกอบนะครับ581 463 7นะครับทั้งหมด7ดวงดาวนะครับเดี๋ยวเตรียมกระดาษปากกาได้เลยครับให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังครับ
ค่ะเลข5นะคะจับคู่ได้เป็น58 51 54 56 53และ57ค่ะเลข8ค่ะจับคู่ได้เป็น81 84 86 83และ87ค่ะเลข1ค่ะจับคู่ได้เป็น14 16 13และ17ค่ะเลข4นะคะจับคู่ได้เป็น46 43และ47ค่ะ เลข3ค่ะจับคู่ได้เป็น37ค่ะ
ครับจับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะครับเมื่อจับได้ทุกคู่แล้วนะครับเราก็มากรองให้เหลือดาวเด่นนะครับคิวต่อไปคือกรองให้เหลือดาวเด่นในดาวเด่นนี้ก็ดึงมาจาก7กลุ่ม7ตัวนี้แหละครับ ได้2ตัวดังต่อไปนี้ครับตัวที่1คือดาวเสาร์
เลข7ค่ะ
และพุธครับ
เลข4ค่ะ
สวยงามครับ7กับ4ต้องมา1ตัวครับฟันธงนะครับท่านก็เลือกเอานะครับถ้า7มาจังก้อย
ถ้า7มาจับคู่ได้เป็น73 76 74 71 78และ75ค่ะ
ถ้า4มา
ถ้า4มาจับคู่ได้เป็น46 43 47 41 48และ45ค่ะ
ครับเอาไว้เป็นแนวทางในการพิจารณาครับขอท่านเฮงปังดังปุริเย่ครับส่วนดาวดับเราใส่ไว้แล้วที่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนาออกแล้วนะครับไปตามดูกันได้เลยครับ
ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้กดติดตามไม่พอนะมันจะขึ้นรูปกระดิ่งให้กดที่กระดิ่งด้วยค่ะกดที่กระดิ่งแล้วจะขึ้นคำว่าทั้งหมดกดทั้งหมดอีกครั้งค่ะท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่อัดออกไป
คืออย่างนี้ครับ ถ้ากดแค่ติดตาม มันยังไม่พอนะครับเพราะอะไร ถ้าคุณไม่กดตรงกระดิ่งแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดไอ้ตรงนี้เนี่ยทั้งกระดิ่งทั้งคำว่าทั้งหมดมี2จุดนี้ มันคือการแจ้งเตือนเวลาเทปใหม่ออกมามันจะวิ่งไปหาท่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องกดตรงนี้นะถ้าใครยังไม่กดรูปกระดิ่งจะขึ้นคาดนะครับให้ไปกดตรงกระดิ่งแล้วขึ้นตัวหนังสือให้กดคำว่าทั้งหมดอย่างนี้ทุกเทปไม่ว่าหวยไทยหวยลาว อะไรต่างๆที่อาจารย์อัดจะเด้งไปแจ้งเตือนคุณก็จะได้รับทุกการ ทุกเทปเลยไม่พลาดเลยนะครับได้รับประกันเลยไม่ต้องมานั่ง search ให้เสียเวลานะครับไม่พลาดทุกข่าวสาร
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะสำคัญเลยดูคลิปนี้ก็ขอให้โดน3ตัวจังๆนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ